สวัสดีค่ะ กลับมาอีกครั้งนะคะ กับช่องที่สอดแทรกสาระและความสนุกสนานบันเทิง วันนี้เรามีข้อมูลดีๆ เกี่ยวกับวลีเด็ดๆคำคมเสียวๆฮาๆข้อความสุดเก๋สำหรับวันนี้นะคะ มอบให้คนกะล่อนค่ะ หรือมีนิสัยชอบหยอดสายตาหวานๆให้สาวๆนะคะ กับชื่อตอนคำคมคนเจ้าชู้กะล่อนนัก จับลักซะเลย ใครที่มีคนใกล้ตัวนะคะ ที่ชอบหว่านเสน่ห์ให้สาวๆ ดูกะล่อนหน้าหยิกไม่เบา วันนี้เรามีแคปชั่นเด็ดๆขำๆสนุกเอาไว้ส่งหาเพื่อนๆ ที่มีนิสัยกุ้มกิ่มเจ้าชู้กันนะคะ ก่อนอื่นต้องขอบคุณทุกท่านมากนะคะ ที่เข้ามาติดตามรับชม ฝากกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่งติดตาม เพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดกับคลิปดีๆวลีเด็ดๆตอนต่อไปนะคะ ไม่ได้เป็นคนเจ้าชู้ ลองมาคบดู จะได้รู้ว่าเป็นคนน่ารัก เจ้าชู้ในวันที่ไม่มีใคร แต่ไม่เคยนอกใจในวันที่มีแฟน ไม่ได้เป็นคนเจ้าชู้ ดูหน้าก็รู้ว่ารักเดียว ไม่ได้เจ้าชู้ แต่ไม่รู้จะเลือกใคร ไม่ได้เจ้าชู้ เพียงแต่เนื้อคู่เยอะไปหน่อย โสดไม่ได้เจ้าชู้ ลองคบดูแล้วจะรู้ว่าพูดจริง เราอาจจะดูเหมือนคนเจ้าชู้ แต่เรารู้นะว่าใครสำคัญ ที่คุยเยอะไม่ได้เจ้าชู้ แค่อยากเรียนรู้นิสัยทุกคน ไม่ได้เจ้าชู้ เขาเรียกว่าคนมีมนุษยสัมพันธ์ ไม่ได้เจ้าชู้ แค่หาคนที่เป็นเจ้าของหัวใจยังไม่เจอ อาจจะดูเจ้าชู้ แต่ถ้าเลือกใครแล้วคือหยุดที่คนคนนั้น จบไปแล้วนะคะกับแคปชั่นคำคมวลีเด็ดๆสำหรับเอาไว้มอบให้กับคนเจ้าชู้ที่เรานำมาฝากกัน เอาไว้ส่งหากันนะคะ ว่าอย่ามาเจ้าชู้นะ ถ้ากะล่อนนักจะจับลักซะเลย ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะ เอาไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ ว่าเราจะมีคำคมเด็ดๆอะไรมาฝากกัน ขอบคุณค่ะ